ถึงจะรั่วจะแตกจะร้าวยังไงก็อุดได้นะครับ คุณผู้ชมดูสิครับ เนี่ยครับ รอยร้าวอย่างเยอะเลยครับ อันนี้พ่อเพลินอุดแล้วนะครับ เนี่ยครับ เป็นสังกะสีนะครับ สังกะสี แบบใสนะครับ พ่อเพลินอุดอุดไว้นะครับเนี่ยครับ แห้งแล้วครับ แห้งสนิทแล้วครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตะปูครับ รอยตะปูสังกะสีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาอุดกันนะครับ เนี่ยครับ ปูสังกะสีก็สามารถอุดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ของเรากันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำมันนะครับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด หรือว่า เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ อันนี้พ่อเพลินจะใช้ เก้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็โฟมครับ อันนี้เป็นขวดน้ำเราตัดนะครับ ตัดครึ่ง อันนี้พ่อเพลินผสมไว้แล้วนะครับ กาวมหาอุด ผสมได้นิดเดียวครับ เนี่ยครับ เหนียวเลยครับ ยังเหนียวเลย เราไม่ต้องไปหาซื้อซิลิโคนนะครับ เราก็ทำ ทำเองใช้เองได้นะครับ เพราะว่ามันเหนียวทนแดดทนฝนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เทน้ำมันลงไปเลยนะครับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ นี่นะครับ เราใช้เยอะก็ ผสมเยอะหน่อยนึง ถ้าใช้นิดเดียวก็ผสมนิดเดียวนะครับ นี่เราเทเสร็จแล้วเราก็ ใส่โฟมลงไปเลยนะครับ คุณผู้ชมดูสิครับ แล้วโฟมมันจะละละลายเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์นี้จะก็คือ เป็นตัวกัดโฟมนะครับ จะทำให้มันเหนียวขึ้นนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็ใช้ช้อนเนี่ยนะครับ กดลงไปเลยครับ เราใส่โฟมลงไปจนกว่าน้ำมันมันจะหมดนะครับ น้ำมันที่เราเทลงไปครับ ให้มันจับตัวกัน เดี๋ยวมันจะเป็นกาวเหนียวขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มเหนียวแล้ว เริ่มจะเป็นกาวแล้วครับ เนี่ยครับ คุณผู้ชมดูสิครับ เราใช้สูตรนี้เลยนะครับ เพราะว่าซิลิโคนมันแพงเราไปหาซื้อก็แพงนะครับ เราใช้สูตรนี้ประหยัดราคาประหยัด ก็ซื้อน้ำมันมาไม่กี่บาทเนี่ยนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมดูสิครับ อันนี้ก็ผสมเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับ กาวมหาอุด เหนียวอย่างเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอุดตรงตะปู สังกะสีพร้อมกันเลยนะครับ อุดรอยรั่วสังกะสีก็ได้นะครับ หรือว่าแผ่นยิปซัมอะไรได้หมดเลยนะครับ อันนี้พ่อเพลินจะอุด ตะปูนะครับ ตะปูสังกะสีอยู่บนหลังคาครับ เวลาฝนตกมามันรั่วนะครับ แล้วก็อุดเลยครับ อุดตรงรอยตะปูเลยครับ ยิ่งอากาศร้อนๆนะครับ กาวก็ยิ่งแห้งไวนะครับคุณผู้ชม ถ้าทาตอนกลางวันเนี่ยครับดูครับแดดกำลังร้อนๆเลยครับ อันนี้พ่อเพลินขึ้นไปทาตอน กำลังแดดนะครับ ช่วงเที่ยง แป๊บเดียวมันก็แห้งติดเลยนะครับ แห้งอย่างไวมากเลยครับ กาวนี้ครับ ใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ นาทีนะครับ แห้งเลยครับ คุณผู้ชมลองทำตามดูนะครับ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีครับ เพราะไม่นานเท่าไหร่ครับ เพราะว่าแดดกำลังจัดนะครับ แดดร้อน มันก็เลยแห้งไวครับ กาวมหาอุดนี่ใช้ดีจริงๆนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมลองทำตามดูนะครับ ก็ลองเอาไปใช้อยู่ เผื่อว่าหลังคาบ้านของผู้ชมรั่วหรือว่าซึมยังไงก็ทาได้หมดนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อพล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ